พระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น ซึ่งเป็นพระราชบัญญัติฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็มีผลบังคับใช้ถัดจากวันประกาศก็คือ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับ โดยในรายละเอียดสาระสำคัญเนี่ยอยู่ในมาตราที่สามนะครับ เขายกเลิกความในมาตรา สามสิบสี่ แล้วก็ให้ใช้ความต่อไปนี้นะครับ มาตรา สามสิบสี่ ข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ก็หมายถึงสมาชิกสภา เช่นสภาเทศบาล สภาอบต สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ตามนะครับ อาจช่วยผู้สมัครในการหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับ ในการหาเสียงเลือกตั้งตรงนี้นะครับ ก็คือ ในกรณีปรากฏข้อเท็จจริงนะครับ ในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเขาให้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้ แต่ถ้ากรณีที่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐเนี่ยกระทำการใดๆ โดยมิชอบด้วยหน้าที่และอำนาจ อันเป็นการกลั่นแกล้งผู้สมัครใด ให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมอบหมาย มีอำนาจสั่งให้ยุติ หรือระงับการกระทำนั้นได้นะครับ วรรคต่อมาให้คณะกรรมการการเลือกตั้งที่พบเห็นการกระทำตามวรรคสอง มีอำนาจสั่งให้ระงับการกระทำนั้นได้ แล้วรายงานให้คณะกรรมการการเลือกตั้งทราบนะครับ เพราะฉะนั้นในพระราชบัญญัติฉบับนี้ เขาแก้ไขมาตรา สามสิบสี่ ก็คือให้ข้าราชการการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ ช่วยผู้สมัคร รับเลือกตั้งในการหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับ ทีนี้เรามาดูเหตุผลกันนิดหนึ่งนะครับ เหตุผลที่เขาออกประกาศฉบับนี้นะครับ ก็คือเป็นการแก้ไขมาตรา สามสิบสี่ ดังกล่าวนะครับ ก็คือ ตรงนี้เนี่ยถือว่าบุคคลดังกล่าวตามมาตรานี้สามารถช่วยหาเสียงเลือกตั้งให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นได้ โดยที่ไม่ถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นคุณ หรือเป็นโดยไม่ถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง เว้นแต่การดำเนินการโดยมิชอบด้วยหน้าที่และอำนาจอันเป็นการที่ไปกลั่นแกล้งผู้สมัคร ทั้งนี้สิทธิดังกล่าวเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ตามในนี้เนี่ยถือว่าเป็นการช่วยพัฒนาระบอบประชาธิปไตยตั้งแต่ฐานราก เพราะหลักปรัชญาการเมืองและการปกครองทั่วไปถือว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเวทีสร้างการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยแก่ประชาชน เป็นการพัฒนาให้ท้องถิ่นมีความเข้มแข็ง ซึ่งจะมีผลต่อการเมืองระดับประเทศให้มีความเจริญมั่นคง ดังเช่นนานาอารยประเทศทั้งหลาย ทั้งนี้เนี่ยการกระทำของบุคคลดังกล่าว ถ้าเป็นไปโดยมิชอบด้วยหน้าที่และอำนาจ อันเป็นการกลั่นแกล้งผู้สมัครใด ก็ให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกรรมการการเลือกตั้ง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่น ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมอบหมาย มีอำนาจสั่งให้ยุติหรือระงับการกระทำนั้นได้ จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้นะครับ ตรงนี้เป็นเหตุผลในการออกพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก